กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอยู่กับผมคนเดิมอีกเช่นเคย Necrom นะครับวันนี้อยู่กับ เออไม่ใช่ดิวันนี้อยู่กับ truemoney wallet นะครับแอปนี้แอปหาเงินของเรานะครับโดยวันนี้นะครับเราก็ใช้แค่แอป truemoney wallet แอปเดียวนะครับ โดยผมนะครับจะเล่นเกมต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมบอกว่าให้เชิญเพื่อนนะครับถึงจะเราจะสามารถ เล่นได้อีกครั้งหนึ่งครับและผมก็ได้เล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับนี่ไหมหัวใจเพิ่มมาเป็นหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็มาเริ่มเล่นเลยนะครับตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ห้าเหรียญนะครับถ้าจะเอาไปแลกนะครับเราต้อง เก็บไปครบประมาณยี่สิบเหรียญนะครับถึงจะเอาไปแลกเป็น truemoney wallet ได้ยี่สิบบาทนะครับผมเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับให้เรากดเข้าไปที่เล่นเกมตรงนี้นะครับ แต่ก็รอมาโหลดสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเค ถ้ามาหน้านี้เลยนะครับให้ท่านผู้ชมนะทำการ เลือกกล่องนะครับโดยการกดตรงรูปตีน ตีนหมาตีนแมววะเนี่ยแล้วกล่องจะหยุดมันก็เหมือนการสุ่มนั่นเองนะครับ ไปเลยครับผมอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปนานเกิน ถอนเถอะถอนได้เถอะ ยังไงกี่เหรียญโอ้โหห้าเหรียญครับผม โอเคเลยห้าเหรียญแรกไม่ได้นะครับต้องมีประมาณยี่สิบเหรียญนะครับถึงจะแลกได้ ตอนนี้ผมก็มี truemoney wallet อยู่ สองร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับโอ้โห เสียดายจัดเลยไม่เป็นไรครับผมก็ส่วนวิธีการ หาหัวใจเพิ่มนะครับก็คือการเชิญเพื่อนนะครับถ้าใครไม่รู้วิธีการเชิญเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมจะสอนในคลิปนี้เลย ก็ให้เราเข้ามาที่เจ้าเหมียวล่ารางวัลนะครับแต่ก็รอมาโหลดสักครู่หนึ่งสักแป๊บ จากนั้นก็กดเข้าไปที่ชวนเพื่อนแมวนะครับตรงนี้แล้วคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับไปให้เพื่อนทำการกดเข้ามานะครับและเราก็จะได้หัวใจหนึ่งหัวใจนะครับ เพื่อเอามาทำการสุ่ม เหรียญตรงนี้นะครับ เอาไปแลก ให้เป็นเงินนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปใช้จ่ายได้ตามปกติซื้อของออนไลน์ซื้อสั่งอะไรของแล้วแต่ท่านผู้ชมเลย โดยระดับการเชิญนะครับจะมีเลเวลตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่ไหม ตอนนี้ผมต้องเชิญให้ครบห้าคนนะครับถึงผมจะเพิ่มเป็นเลเวลสองนะครับตอนนี้เราก็ยังเลเวลหนึ่งกันอยู่ ก็เกมนี้ก็น่าจะมีแบบยังไงอะสิ้นสุดกิจกรรมนะครับผมก็ไม่รู้ว่าสิ้นสุดวันไหนนะครับแต่ก็รีบๆทำกันนะครับผม เพราะว่าอาจจะหมด ก็ได้นะครับ และกิจกรรมสำหรับช่องของเรานะครับ ถ้า เพียงแค่คุณนะครับทำการกด Subscriber ช่องของผมนะครับ ปีใหม่นี้ผมทำการแจกซองอั่งเปาแน่นอนครับแต่ยังไม่บอกจำนวนเงินนะครับผมขอเราดู ยอดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการใส่ซองอั่งเปาให้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมใครอยากรู้วิธีการหาเงินจาก truemoney wallet แบบไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกมากันได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการสอนท่านผู้ชมดูทุกขั้นตอนเลยนะครับว่ามันทำง่ายขนาดไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบเอาไว้แต่เพียงนี้แล้วกันเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ต้องตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม